วิธีแรกก็คือ ทานอาหารเช้า กินให้เยอะๆเลย อะไรที่เด็ด อะไรที่อร่อย อะไรที่อยากกิน กินให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ น้ำอะไรที่เราอยากกินก็กินให้หมดเลยนะคะ มันจะทำให้เราอิ่มได้นานนะคะ วิธีที่สองคือ เคี้ยวให้ช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด พยายามอย่ากินเร็วจนเกินไป คุณรู้ไหมคะว่าสมองของเรากว่าจะส่งสัญญาณว่าเริ่มหิวต้องใช้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงจะบอกว่าเริ่มอิ่มแล้ว ดังนั้นคนที่กินเยอะๆกินไวๆเนี่ย ข้าวสามจานไปเลยก็ได้นะคะ ยิ่งทำให้เราเผาผลาญไม่ทันเลย น้ำตาลสูงปรี๊ดเลยในเลือด แล้วเผาผลาญระหว่างวันไม่ทันก็ไปสะสมตามหน้าท้องทำให้เราท้องยื่นออกมาเลยนะคะ วิธีที่สามก็คือเน้นโปรตีน เน้นผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง แล้วก็แอปเปิลแนะนำกินแอปเปิลเขียวหรือว่า เป็นผลส้มนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้เราอิ่มได้นานมากๆเลย ข้อสี่ระหว่างวันถ้าหิวไม่ว่าจะ เลยเที่ยงไปแล้วก็ช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามเราจะเริ่มรู้สึกว่าท้องร้องจอกจอกแล้วนะคะ อยากกินขึ้นมา หาเมล็ด เช่นแตงโม อัลมอนด์ ถั่วลิสง หรือไข่ต้มในตู้เย็น หลังบ้านเอาไปต้มแล้วเอามากิน มันก็ทำให้เราอิ่มได้ยันเย็นเลยนะคะ วิธีที่ห้าคือสอนใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ ลดมื้อเย็น ลดมื้อเย็นนี้มันได้ผลมากๆเลยนะคะ ถ้าลดไม่ได้จริงๆให้กินนมจืด หรือ นมถั่วเหลืองแทนนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้มันจะไม่ทำให้เราหิวมากจนเกินไปตอนดึกนะคะ แต่ว่าสอนก็ กินข้าวมื้อสุดท้ายก็คือประมาณ สิบหก หรือ สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ โดยที่ไปเน้นที่ผักใบเขียวเอาไปลวก มากินกับไข่ต้มหรือไม่ก็ กินปลาทูน่าหรือว่า ปลานิลย่างเผาเกลือเนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราอิ่มยันเย็นแล้วก็นอนหลับสบายด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาพุงแฟบจนตกใจ และทริคดีๆนะคะ ก็เพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ สิ่งสำคัญถ้าอยากลดลงลดไวนะคะ เพื่อนๆก็หาตัวช่วย ที่จะทำให้